ใหม่
ต้องเจอมา
สวัสดี 200 ท่านนะคะ
ที่ไหน
มา2 ชั่วโมงเขาแห้งมาละ1กับ7 โมง
เมื่อเขายังละมาตอนเช้านะ
อืม แล้วมันมามันจะหัวแรกมันเหนียวเหรอ จนได้ทิมเหมือนเป็นข้าวเย็น
ย่าถ่ายคลิปกันตั้งแต่เมื่อวานที่เราถ่ายกันป้าที่ป้าแตนไปกินข้าวแล้วอุ้มน้องน่ะยายเพิ่งลงเมื่อเช้า
เหรอลืมเหรอ
ได้คนดูเป็นถึง 5,000ล่ะ
ลืม คนดู 3,500 3,600
บอก
หลังบ้าน5,000แล้วป่านนี้
อืม
ขำ
คลิปยายสมรอ่ะถ้าวันนั้นเลยไม่มีคนดูถ้าผ่านไปวันสองวันอ่ะจะมีดู
จะดู
เหมือนของน้องน้ำมนต์น่ะผ่านไปอาทิตย์หนึ่งค่อยมาลง
เหรอ
มีคนดู
โอ้ได้
3,500
ต่อไปยายสมรอ่ะถ่ายอะไรก็ไม่ต้องรีบ
อ๋อไม่ต้อง
อืม
เสร็จกลับบ้านไปนอนพักผ่อนซักผ้า
รีบลง อืมเดี๋ยวค่อยลง
พรุ่งนี้ตื่นมาค่อยลง
โอเค ค่ะโอ
อืม
ปังทุกคลิปเลย
เค
อืม
ผ่านอยู่คลิปเดียวเลยนะ มีอยู่คลิปเดียว
ไม่ได้เยอะ
ก็ได้วันละคลิปก็เอา
อืม
อืม
เอาคลิปเดียวยายสมรที่ปังอ่ะเท่ากับ20คลิปของวันธรรมดานะคลิปเดียวอ่ะ
อืม
เหรอ
ของย่า100 200 300 400
เหรอจริงเหรอ
ใช่วันหนึ่งยายทำไม่ถึง
อืมอืม
100,000ไลค์เลยต่อวันอ่ะ
อืม
เหรอ
ใช่
50มั่ง101มั่งวันหนึ่งอ่ะ
60 มั่ง
วันหนึ่งแกไม่ถึงพันแต่ถ้าได้คลิปปังมาได้มาแบบ 3,000 4,000 5,000ไง
อืม
อ๋อ
มันก็ดีอยู่เด้
ดีเนาะ
อืม
ไม่เคยมีคลิปอะไรสักรวมกัน10คลิปอย่างเงี้ยไม่ถึงพันไลค์ก็มี
อืม
10คลิป20คลิปไม่ถึงก็มี แม่มีคนโทรมา
บือไปก่อน ไม่เป็นไร
ของยากป่ะ
ของย่ามีคนโทรมา
ของว่าวันนี้เพิ่มไม่ไว้ไม่ได้ ไม่รู้เป็น
ตรงไหน
ไลฟ์แล้วก็มีคนโทรเข้าเลยใช่ไหม
ไม่ไว้ไม่ได้มันไม่เป็นไร
สวัสดี FC ทุกท่านนะ ก็
แล้วเจ้าไม่ได้ไลฟ์สดเลยบอก
ถ้าเฮาไหว FC บางหนา
ไหลแล้ว
นั่นเครื่องโน้น
เฮา
เผ็ดใช่ไหมเสือ
เผ็ดแต่มันก็อร่อย
อืม
มันเผ็ดน้ำพริกแล้วมันก็มีความหวานของผักลงไป ก็เลยอร่อย
ถ้าอยู่โซนทางนี้เสือต้องดูทางนี้ ยาม บ้านป้าทางนี้
ครับ
แล้วย่าอยู่ทางนี้ย่าก็ดูปู่
เราก็ดูข้างหน้า
ดูข้างหน้า
ไปเดินไปทางบ้านเมเดไปอยู่ตรงศาลานะก็ได้ไปอยู่ตรงบ้านเมเดน่ะ
ดอยคำสายไปปิดประตูนานจัง
แล้ว
อืม เดี๋ยวเราคำใจอยู่ที่นู่นพอดีแก กินข้าวเสร็จแกก็ไปอยู่นู่นเลยเนาะ
เดี๋ยวยาย หนิงเราก็ดูตรงนี้ให้เสือพาไปไปอยู่ตรงศาลา
ทำไมดอยคำสายไปปิดประตูบ้านนานจัง
อืม
ให้เสือพาไปไปอยู่ตรงศาลาเด้อ
เราต้องแบ่งโซนกันว่าเราจะอยู่ตรงไหนตรงไหน
อืม อืม
ไม่ย่าหนิงกับยายจะอยู่นี่ เราให้เสือพาไปไปอยู่นู่นข้างหน้าเลยนู่นตรง
อืมย้ายที่อยู่ตรงนี้เนาะ
ใกล้ๆร้านกาแฟเลยใกล้ๆบ้านเมเดย์นู่นไปอยู่ตรงนู้นเลย เพราะมันมีไฟสว่างอยู่หน้าบ้านเมเดย์อยู่แล้ว
เผ็ดใช่ไหม
โอ้โอ้ เราก็อยู่ตรงศาลาเราออกจากศาลาไม่ได้เราหนาว เราแก่แล้ว
ลมแรงมาก
โอ้ยหนาวแฮงเด้อ FC เด้อ โอ้ย หนาว ข้าวเราตีกับมือเด้อนี่ เกี่ยวกับมือตีกับมือนั่นนี่ ที่ทุ่งนาตรงนี้นะคะ
โอ้ผักลวกหวานมากเลยอะ
อืม
แซ่บหลาย
เนาะ
ผักสดเก็บมาลวกเลยเนาะ
ผักมันสดเก็บมาแล้ว
เอ้ยไข่ต้มที่ต้มมาหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วบอก
อืม
หมดแล้วกินแล้ว
โอ้ยตรงนี้ต้มสัก20 ใบ
ไข่ต้ม
ไข่เยอะแยะเลย
ค่อยนี่แหละ
ต้มเท่าไหร่ก็หมด แต่มาก็กิน
คนกินเยอะอยู่เนาะ
เออตรงนี้ต้มเยอะๆเพราะว่า
อืม
มันกินไม่ทันมันก็เสียเนาะ
ใช่ไข่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมอะไร
เหลือหกเจ็ดแผงอยู่ด้วยนะ
อืม
อ้าวพี่นิก
วิ่งนี่ขากล้อง
อืมเขาปล่อยพริกออกแล้ว
ไปไหนมา
ฮะ
นี่อันนี้กี้ออกมาแล้ว
ปล่อยทำไมอ่ะ
ไม่มันหลุดเอง
เหรอ
อืมนั่นไง
ไม่ใช่ปล่อยเป็นเวรยาม
ดูลักษณะแล้วหลุดเอง
เพราะว่าอยู่ตั้งนานไม่มา
อืม
แสดงว่าหลุด
หลุดหลุดหลุด
เสือต้องพาไปเด้อ พาไปเก็บ
เขาไม่มากรีดยางหรอกช่วงนี้น่ะ
ตรงวิ่งไล่เขาใช่ไหม
นะ
เขาปิดหน้ายางหรอมั้ง
ถ้างั้นเสือต้องพาไปนู่นไปศาลาด้วย
อืมใช่ไปดูเวรไปด้วยเลย
เอาไปเฝ้าด้วย
อ๋อกินกับข้าวเลยเหรอ
ฮะ
ฮะ
พาไปด้วยไปศาลา
อืม อืมให้มันไหมล่ะ
พี่นิกกินข้าวยัง
ดูเสือกินเผ็ดมาก
อืม เผ็ดด้วยแซ่บด้วย
ยายกินเผ็ดไม่ได้ ยายก็เลยแตะ